ต้นมากๆ คือเมื่อคืนซ้อมจนเที่ยงคืน
ค่ะ
แล้วหนูยังไม่อยากกลับหนูแบบขออีกทีนึงขออีกทีนึงขอ run อีกแต่คือโอเคต้องกลับแล้วต้องไปนอนแล้ว
ค่ะ เออได้ค่ะ
ตอนนี้จำ blocking ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ก็มีความแบบตื่นเต้นเวทีมันเป็นครั้งแรกของหนูจริง ๆ ที่เคยได้แบบขึ้นเวทีแบบคนเดียว มันก็เลยตื่นเต้นมากๆค่ะ
ค่ะ เออได้ได้ได้พักผ่อนไปกี่ชั่วโมง
เมื่อคืนเนาะก็สักห้าชั่วโมงค่ะ
โอ้
<laughs> ยังดียังดีค่ะ
เออ ค่ะอ่ะพูดถึงกับบรรยากาศในวันนี้หน่อยอากาศอากาศข้างนอกก็เย็นนะเหมาะกับคอน้เสิร์ตเออครั้งแรกมากเออ
โอ น่ารัก
อืม
มาก ๆ คือวันนี้หนูก็เห็นว่าแฟน ๆ ทำโปรเจกต์ให้เยอะ
เดี๋ยวมั้ง
มาก ๆ ด้วยก็ลงไปดูแล้วแบบอืมมันใจฟูมาก ๆ คือปีนี้โปรเจกต์เยอะมาก ๆ จากแฟนคลับทั่วโลกเลยค่ะ อบอุ่นอบอุ่นที่สุดค่ะ
ค่อนข้างประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจมากคือ <laughs> น้ำตาคลอแล้วอะตอนนั้นนะเห็นแล้วแบบ อยากยืนดูนานๆ อยากอ่านทุกๆอัน แต่ว่าต้องมาซ้อมต่อ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
อืม ค่ะวันนี้ครอบครัวมาด้วย
<laughs> ใช
อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าครอบครัวมา
่
support เป็นกำลังใจยังไงบ้าง
โอ้ครอบครัวหนูแบบ
อืม
support ตลอดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ริชี่บอนบอนคือ แม้ว่าจะเป็นงานไหนก็จะตามมาแบบให้ support กำลังใจอยู่ห่างๆตลอดค่ะ ได้เห็นบอนบอนไหม
เห็น <laughs> มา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 เป็นรถเออค่ะเอาพูดถึงความพิเศษในครั้งนี้แล้วกันอืม
น่ารักไหม <laughs> ความพิเศษใช่ไหมคะ ก็จะได้เห็นน้องเบคทำอะไรในหลาย ๆ อย่างที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็น อาจจะเป็นการร้องการเต้นหรืออะไรต้องไปรอดูในคอนเสิร์ตนะคะ
อ่าอ่า
แต่ว่าเต็มที่เต็มที่มาก ๆ จริง ๆ แต่ว่าก็มันไม่ใช่สิ่งที่ถนัด แต่ว่าเราเราเต็มที่สุด ๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มกลับไปเยอะ ๆ ค่ะ
อืม
Guest นะคะ guest
guest แขกรับเชิญ
Guest เหรอคะ พูดได้เหรอ
เห็นแวบๆเดินอยู่แถวนี้บางคน
อ๋อเห็นแล้วเหรอคะ
<laughs> เห็นแวบๆอยู่
ก็จะมี guest เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่
เอ๊ะ
เออไม่เอ่ยชื่อก็ได้อ่ะแต่ก็
ไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นในคอนเสิร์ตอีกไม่นานนะคะ แต่ว่า ทุกคนเห็นแล้วก็จะ อ๋อ โอเค รู้เลย แล้วก็ที่หนูชวนมาเพราะว่ารู้สึกว่าเราสนิทกันมาก ๆ spoil ปะเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ใช่แค่ในซีรีส์แต่ว่าในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะ
อ่า
ใช่
ค่ะคือ guest แต่ละคนนี่พอเราบอกว่าเอออยากให้มาร่วมคอนเสิร์ตแต่ละคนแบบเคลียร์คิวขนาดไหนเพราะดูจาก
อ๋อใช่จริง ๆ พี่ๆเขาคิวแบบยุ่งมาก ๆทำงานทุก ๆ วัน แต่ว่าแบบน่ารักมาก
ค่ะ
ๆ พอหนูชวนไปปุ๊บก็คือ โอเคน้องเบคได้เลยพี่คิวเคลียร์คิวให้
อืม คาดหวังกับกับกับคุณผู้ชมกับแฟนๆที่ได้ได้รับความรู้สึกยังไงกลับไปบ้างคาดหวังกับ
คาดหวังใช่ไหม คือตอนแรกอะหนูตั้งแบบความ perfectionist มาก ๆ ว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะต้อง แต่ว่าหนูคิดว่าไม่เอาละ เอาสนุก joy ๆ มีความสุข สร้างรอยยิ้มในครั้งนี้ใน Christmas Eve กับหมามีฮันนี่แฟนจ๋า ครั้งแรกของเราอะก็แบบอยากให้อยากให้มีความสุขมาก ๆ ค่ะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแรกของเราก็ทำติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์ไปแล้วติด X ติด X
จริงเหรอคะ หนูหนูยังไม่ได้เปิดเปิดดูเลยวันนี้คือแบบ
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
<laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมเยอะมากก็โห นี่ไง น่ารักอีกแล
ช่วยกัน้ดันช่วยกันดัน
ว น่ารักอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริง ๆ ถึงหนูรู้ว่ามีหลายคนมาก ๆ ที่มาไม่ได้ แต่ว่าส่งกำลังใจมาให้แบบหนูรู้สึกได้เลยค่ะ
ค่ะเหมือนครั้งนี้ก็มีหลากหลายเชื้อชาติมีแบบแฟนคลับ่
ใช
มีแบบว่าเขามาหาเราอะไรอย่างงี้บ้างยังทักทายว่ามาจากไหนบ้าง
โอ้ หนูเห็นเยอะมากเลยค่ะเอ่อ Latin America จีน ฟิลิปปินส์ คือ โอ้
อ่ะทักทายเขาหน่อยทักทายเขาหน่อย
ทุกที่เลยเอ่อ Te amo
เออ
我爱你เอ่อ
มีอะไรอีก
แล้วก็ Mahal kita
อ่า
อ่า ใช่ ก็จริง ๆ อยากทักทายทุกภาษาแหละ แต่ว่าค่อย ๆ เรียนรู้อยู่
ค่ะแล้วบนเวทีนี้จะมีแบบทักทายเขาด้วยไหมด้วยภาษา
มีอยู่แล้ว ถ้าแบบส่งมานะ ถ้าส่งมาเดี๋ยวส่งกลับ <laughs>
อืมค่ะถ้าอย่างนั้นฝากถึงแฟนๆเนาะว่าอีกไม่กี่นาทีก็จะได้เจอเราแล้วเนาะ
ใช่ อีกไม่กี่นาทีก็จะได้มาเจอกันนะคะ ในคอนเสิร์ต HIKING BECKY DAY นะคะ
ค่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ๆ นะคะ แล้วก็มาจอยกันเยอะ ๆ นะคะ ขอให้ทุกคน enjoy นะ
โอเค
คาดว่ามันจะมีน้ำตาไหมคะ
อะไรนะคะ
ซีนน้ำตา
คนบนเวทีแล้วมีน้ำตาเลยนะ
เออ
จริง ๆ เมื่อกี้ blocking หนูก็รู้สึกว่า ฮึบ <laughs> ฮึบฮึบแล้วอ่ะ ใช่ ก็หนูว่ามีทุกทุกอารมณ์เลยค่ะ หัวเราะ ว้าว แล้วก็แบบน้ำตาก็อาจจะมีเหมือนกันค่ะ
ไปรอลุ้นกันเนาะ
รอลุ้นกัน
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Tied up with calls and my strings. Write my own checks like I write what I sing. My wrist, stop watching. My neck is flossy. Make big deposits. My gloss is popping. You like my hair?
ใจ
สะใจปะโต
สะใจสุดๆเจจี้
เธอสะใจไหม
ใช่
มันคืออะดรีนาลีนที่มันหลั่งออกมา ขอบคุณทุกคนเมื่อสักครู่นี้มันส่งมาถึงมันส่งมาถึง แต่นี่คือคอนเสิร์ตแรก first stage ของลูก มันจะดังเท่านี้ไม่ได้ดังเอง
โอ้ยคนดี
เอา คนดีไหมคนดี
คนด
เอาเป็นว่าขออนุญาตต้อนรับทุกๆคนนะคะ
ี
อยู่กับสไปซ์สมนสริวงศ์ค่ะ เจ้าหญิงแห่งวงการแฟนมีตติ้งค่ะ
นี่ และอยู่กับโซด้วยนะคะ วันนี้มาเป็นชื่อพี่ซอนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานลูกสาวเปลี่ยนให้ไปเรียบร้อยแล
พี่ซ้อน
ว เอออายุใหม่ให้ลูกสาวก่อนเลย
เชื่อว่า
ขอบคุณค่ะ
ยังไง
เชื่อว่าน้องสาวเราลูกเรานี่คือแบบตั้งใจจริงๆเดี๋ยวให้แบบหนูทักทายและต้อนรับแฟนๆเข้าสู่
ใช่
stage ครั้งนี้ของหนูอย่างเป็นทางการเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะแฟนๆทุกคนหมามีฮันนี่แฟนจ๋า แล้วก็สวัสดีทุกคนใน live streaming ด้วยนะคะก็โชว์เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะดีไหมคะ
ดีไหมดีไหม เชื่อว่ามันดีแบบมันดีจริงๆพี่โซมันและมันุดีมากดูเก่งมาก
ส ดๆจริง แล้วตอนนี้คือลูกสาวบอกว่าหนูโตแล้วอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว
ลูกเราโตแล้วลูกเราโตแล้วลูกเรามาอย่างนี้เลย
Now, so that I could get through to you somehow. But I guess it's safe to say, baby, safe to say that I
สุดยอด
พี่มิวก็ร้องเพลงเพราะมากค่ะ
ขอบคุณครับผม ก็ดีใจจริงๆครับผมที่ได้มาเจอกันวันนี้
ใช่
น่ารัก
ดีใจคิดถึงนะคะคิดถึงมากๆเลยค่ะ
คิดถึงเหมือนกันครับแต่ว่าสงสัยอย่างหนึ่งคือทางทีมงานเนี่ยบอกผมว่าเออให้ให้ให้เราเตรียมตัวชุดเข้าแคมป์มา
อ่าฮะ
เราไปเข้าแคมป์ที่ไหนแล้วครับอันนี้
ไม่เหมือนแคมป์ตรงไหนอ่ะ
อันนี้เหมือนไปเข้าแคมป์จริงๆอันนี้นี่ยูไปตรงไหนเนี่ย
จริงเหรอไม่เหมือนเหรอ
น่ารักน่ารักครับ
เหมือนไหมคะ อ่า
อ่ะเหมือนก็ได้ สุดยอดครับผม อะไรนะ อ๋อ คือ
บ
โอ้สวัสดีครับ ผมรักอยู่ตรงกลาง
ขอบคุณครับ
โอ้โห
น้องสาวของพี่ สวยมาก
ขอบคุณครับ
แล้วทำไม
สวัสดีครับทุกคนครับ
ทำไมเขามาทีหลัง เขามาทีหลังแล้วเขาได้กอดน้องด้วย
ทำไมอ่ะทำไมกอดไม่ได้อ่ะนี่น้องเราไง
ไม่ ขอขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
เย
เย้้
ดีใจมากดีใจที่มาอยู่ตรงนี้ โตขึ้นมากตอนที่เล่นซีรีส์ยังเป็นแบบเด็กตัวเล็กๆอยู่เลย
โหตอนนั้น
นี่
คงไม่คิดว่าจะมีวันแบบนี้อะค่ะตอนนั้นเลย
มีสิคะ
ใช่
คื ตอนแรกถ้าเราพนมมืออย่างนี้กับคริสต์มาส
ก็เริ่มปรบมือ
อาจจะไม่เออเออเอา
โชว์ลงมือหน่อยเออ
อ่ะเราไม่
อันไหนก่อนดีวันเกิดหรือคริสต์มาสดีคะ
เอาวันเกิดก่อนแล้วกัน
อ่า
อ่า
ก็ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด
ว้ายทางการสุดๆเลย
แม่สมเป็นพี่ชายจริงๆ
ซึ่งผ่านมาแล้วด้วย
เออ
เออ
ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆครับผมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้แล้วก็เส้นทางอื่นๆด้วย แล้วก็อยากให้น้องมีชีวิตที่มีความสุขครับ
อืม อืม อุ้ย
สาธุ
จากพี่ชายที่แสนดี
เนาะ
สองพี่น้อง
พี่น้องเดินไป
เดินทำไมอยู่เศร้าทำไมอยู่เศร้าเอออ่ะในส่วนของพี่ต่องให้แบบ
เออนะ
ครับ
Happy Birthday น้องก่อน
แล้วคุณทำเสียงหล่ออ่ะ
เออ
แล้วหล่อจะยังไง
คุณหล่อ
แล้ว
เออ
คุณหล่ออยู่แล้วคุณหล่อ
เออ
พี่ต่องทำได้อยู่แล้วมาห้า
จริง
เออ
สี่สามหล่อเลย
ๆจริงๆเราเราเราก็ happy birthday น้องอยู่แล้วคุยกับน้องอยู่
มันต้องกดเสียงด้วย
ค่ะ
แล้ว
มันต้องกดเสียงด้วย
กดเสียงแต่สู้มิวไม่ได้
เอาเลยครับ
เออมาเลย โอ้โหพี่ไปเสียงใหญ่สุดเลยในที่นี้
เมื่อกี้เอฟเฟกต์เมื่อกี้
ค่ะ
โอ้ยเอฟเฟกต์ก่อน
เอฟเฟกต์ เมื่อกี้เอฟเฟกต์เชื่อฉันคือฉันหลายดอกแล้วอะตั้งแต่แบบทำเสื้อเปื้อน
ครับผม
เมื่อกี้มีคนด่าฉันเรียกมีมีแบบว่าเออแบบ anti สไปเนี่ย
เออในทวิตเตอร์
ไม่มีมีมานานแล้ว รอเล่นรอเล่น
ต้อง อ่ะอวยพรตอนนี้เลยค่ะ
ครับ ก็จริงๆอ่ะเคยอวยพร ต่อเจ้าตัวมาแล้ววันนี้ก็บอกตรงนี้แล้วกันก็
อืม ค่ะ
อยากให้อยากให้อยากให้เบ็คกี้เป็นเบ็คกี้ไปอย่างนี้แหละ
อืม
นานๆแล้วก็สิ่งที่จะอวยพรเขาคือขอให้วันนี้เขาดังขึ้นมาก
อืม
พอดังขึ้นมันจะต้องมีคนที่เข้ามาเพราะทั้งความรู้สึกหวังดีแล้วก็คนที่เข้ามาพร้อมความรู้สึกที่ อะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม
สิ่งที่จะอวยพรให้เขาคือขอให้เขามีสติ
ค่ะ
ขอให้เจอคนรอบข้างที่หวังดีแล้วก็เป็นความห่วงใยที่บริสุทธิ์ต่อเขาจริงๆเพราะว่าอยู่ตรงนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนรอบตัวนี่แหละ
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกดีใจที่วันนี้เบ็คกี้ได้เจอคนหลายๆคนที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ให้ความรักเบ็คกี้ด้วยความบริสุทธิ์จริงๆพี่กับมิวเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ห่วงใยแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับเบ็คกี้อย่างนี้ตลอดไปครับ
อุ้ย
เอาเป็นว่าและนี่นะคะคือพี่ชายที่น่ารักจริงๆนะคะคุณมีคุณต้องค่ะ
นี่
Does the jingle bell rock?
เอาหน่อยเอาหน่อย
อ่ะสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งอ่ะสักนิดหนึ่ง
เอาเอาพี่พี่น้ำก่อนเลยพี่น้ำ
สวัสดีค่ะพี่น้ำค่ะ
แนะนำตัวเองด้วย
เอาแนะนำตัวดิ
หนูหนูหนู
ใช่
จะจบแล้วนะยังต้องนะ
เออ
แนะนำด้วยเอาให้ครบสี่คน
เอาเอาหน่อย
สวัสดีค่ะน้องเบคนะคะ
อ่า
เอา อ่าพี่ปีต่อ
สวัสดีค่ะ พี่ฟินค่ะ
สวัสดีครับหม่ามีเฮงครับ
มัมมี่เฮ
เราเราเรามาเต้นเพลงนี้กันได้ไงนะ
อืม
เออคือ <clears throat> you know Mean Girls ไหมอ่ะ
อ๋อ
รู้จักรู้จัก Mean Girls ใช่ไหมทุกคนรู้จักไหม
อันนี้ใครเรจีน่าจอร์จหรอ
Yes, Regina.
โอเค
แล้วพี่นัทเป็นใคร
อันนี้ใคร
พูดมันรู้เลย
รู้จักคนนี้
ใช่ก็อยากลองมา recreate version ในครั้งนี้ เพราะว่าแบบอ๋อพรุ่งนี้ก็คริสต์มาสแล้วเนาะ
หนูก็บอกสิว่าหนูอยากเต้นท่านี้หนูก็เลยเอาเพลง
โอ้แต่ไม่มีเลยอ่ะ หนูก็เลยใส่เอง
เมื่อกี้ใส่แล้วเต้นแล้ว
เต้นเอง
ทุกคนลองทำไหมท่านี้
อ่า
มาทำด้วยกันไหม
ท
เอ้ย
ำอะไรหนึ่งสองสามอ่ะโด
ไป
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โด
เออ
เออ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 
ถูกปะถูกปะ
แล้วถูกแล้ว
ทำยังไงนะ
ไอทีนึงหนึ่งสองสามอ่ะเออโดโดโดเออ
อ่ะหนึ่ง
สองสาม
เก้า
เออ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 
โอเคค่ะขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากๆครับ